สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่เขามาหาชม มื้อนี้ สอนให้เด็กๆทำความสะอาดบ้านพี่น้องเอ้ย นอนอยู่นำกันให้กวาด ให้กวาดเฮือนบัดนี้ กวาดเฮือนกวาดบ้าน อ่าให้ชายผู้กวาด เปิดไฟน้องเนยเปิดไฟ
ถ้าจะเอา
อ่าเอาที่โกยอ่ะโกยของเจ้าเด้ซะ ของสุเจ้าเด้ เปิดแล้วนี่
เปิดแล้วเหรอ
อืมเอาบอลอยู่บอลนอนเก็บขึ้นไปก่อนนี่เฮ้ย ของสุเจ้านี่บัดแล้วมันทูยากได้นี่เลย
ฮะ
เออสิเปิดไฟให้ คันเปิดประตูผันว่านกเขามาพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
สบายดีปะลุง เก็บของเก็บไว้บนอูน้องนี่เออสละ นานบัดนี้มันก็ดูแลง่ายเออมันก็ทูง่าย พอผิด อืม ไว้อูน้องก่อน กวาดทั้งนอกทั้งใน วันวันหยุดเสาร์อาทิตย์เด้พี่น้องบ่ได้ไปโรงเรียนค่ะไปโรงเรียนก็มีแต่เฮากวาดถู
เป็นเพราะว่ามันเก่าเฮีย
ตู้ตู้พะดาวน่ะก็ตั้งขึ้นพุ่นล่ะ
ฮะ
ตู้พะดาวนะ ย่อขึ้น อืมกวาดใช้เจ้าโกยน่ะนะช่าเนย กวาดกองกองไว้ มื้อนี้ได้ผู้ช่วยอันทำความสะอาดบ้านให้แล้วพี่น้องเอ้ย บ้านก็กวาดมื้อเว้นมื้อพี่น้องเอ้ย อาทิตย์ละสามเทื่อถูก็ว่า บ่ค่อยเปื้อนปานใด
ไม่ค่อยดีบ่มีบ่
เอารถเนย ตอนนั้นแล้วมันดีน้ำน้องน้องอาชาเท่านั้น กวาดใช้แล้วโกยนะชา อืม
แม่แดงบ่อยากไป
ที่ทั้งห้องทั้งหนาห้องที่นะชา อืม ถอยกันเข้าห้องมาน้ำบ่บัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเอาผ้าห่มขึ้นก่อน อืม บ่เฮ็ด
ยัง
งัวงัว
ยัง ยัง
ขี้ฝุ่น
แล้วบอกห้ามข้ามนะได้มีชุดกระปุกนี่
อืม
เอาเลยดู
เอาแนวโกยมานะแม่เลย
อีก อย่าเอาแนวนะมาเลย
น่าหอมจุเพิ่นไม่ได้ขี้ดินผู้กองป่านี่พี่น้อง อืม พอดาวเอาลูก ใช้แนวก้อยแนวโกยได้ค่ะอยู่ห้องบ่
แต่ว่าเห็นแล้วมันกวดสบายมันบ่อยากคอยเขาแล้วมันก็พุลงคือกาขี้ดิน
มากวาดออกมาเลยนะซ่า อืมกวาดแล้วเป็นห้องห้องไป อืมปัดออกมา
มีปุ่นนะ คันคันลืมปิดแต่ข่าวเบิด
ไปเอาแนวโกยไปนะเฮ้ยมันได้มันปิวด้วยนี่ จะฝุ่น
บอกปิ้ว ปิ้วคือเก่าแหละ
ปิวลมลมลม
มันมีลมมันก็ปิ้ว สบายดีป่าลุง กวดหวนแล้วเขา
สบายดีพี่น้อง กวาดบ้านเด้อพี่น้องเด้อกวาดบ้านกวาดเพื่อน น้องเนยว่าสิเป็นคนทูอ่ะสัไปจัดไป กวาดเองกับหลังชา ถ้าเปิดประตูไว้นี่แห้งพี่น้องเอ้ย ขี้ฝุ่นอู้เขาเทียงหน้าช่วงนี้มันลมเด้
ปีกายนี่เห็นกระเต็กแล้วเฮานะ ไปนำงัวเนาะ
อืม
ฝนตกหนักปลากระหลินหนำไปนำทาง
อืม มาทางผีเลยนะ
ของท่านน้อย
ของเพิ่น
กลางคืนก็ใส่อันนี้แหละ ใส่
เบิด
เปิดแอร์ด้วยจ้ะปะลุงกลางคืน
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เปิดแล้ว เลิกๆมากกับปิดเพราะว่าอากาศเริ่มหนาว อืม น้ำกระพอบ่ ให้ไปอีกดูเลย ให้ไปอีกให้ไปให้ชุดเลย ให้ไปให้ไป ชุดหรอ
จุดแดง
ช่วงนี้มันลงญี่ปุ่นอู่เขามาสองปองมาบัดนี้มาบัดนี้ พูดมา อืมน้องเนยเตรียมมาทูบัดนี้ มาทูมาบัดนี้ น้องเนยเป็นผู้ทูเอ้า ทุย ทูกลับหลังลูก
ฮะ
ทูถอยหลัง
นี่
บอจังสี่เด้อ มาพี่เบิ้งขนาดสิสอน นี่สมมติเขาทู นี่นะ เขาสมมติว่าศอกอันนี้นี่ทูเอาไปใหม่ทูเข้าไปได้นี่
อืม
ถอยหลังบ่อยเหยียบมันจะบ่เป็นห้อยตีน นี่ทางนี้ก็ทูไปนี่ ทู เอาออกลูกกองอ่ะลูก เอากองออก
อันนี้กองเนี่ยจ้ะ
เอามาตั้งไว้ท่านั้นแล้ว
มันจะสิ
อืม
ตั้งตั้งไว้นี่บ่
อ่าทูถอยหลังสิถอยออกมา เออทูอ่าถอยหลังเออ มาไปถอยออกมา
เอ้ย
อืม อืม เข้าห้องเพิ่นไปนี่พี่น้องเลย ทูให้มันทูไปหอดแจ้พุติ
ให้มันหอดแก้ได้เลยแก้พุ่น
อ้าวอ้าว
เฮ็ดแค่นี้ก่อน
อ่าแค่นี้ก่อนอ่ะ
กวดยังบ่เบิดเลย ตึกกวดทันแล้ว นี่ค่ะ
อืม เก็บออกแน่นะจ้าเสียเกิดไม่ค่อย
ไม่น่าจะลอยแค่ไม่น่าให้หัวแอลและทุยนะนะ
ไม่แม่น้ำทูผู้เดียว สิเป็นหยังเฮือนหลังบ่ใหญ่ ทูมาทะเลสั่นกับทูมาแล้ว ทูถอยหลังยังวะ ทูไปหนาแล้วบัด
แม่ ทูไปล้างแต่ที่เป็นยัง เออทูไปไหนเป็นยัง
มันมันมีหอยตีนเฮาเด้ สอนเด็กๆทูบ้านผู้ เอาออกมาแล้วจ้าเอามาพี่ออกมาพี่
ล้างหน่อย
เอามาทางพี่บ้าถูหอยตีนบัดนี้เนยเอามาเก็บหอยตีนนัชชาก่อน นัชชาบ่ล้างตีนก่อนเนยล้างแล้วบ่เป็นหอยตีน พอบ่เนยเปลี่ยนให้นัชชาบ่
น่าจะถู ทาผัว
ทุ ไปแม่น้ำ <laughs> ทูบ้านตะกี้ ทูไปเลย นี่อะไรก็ทูเลย
เสียงมา
อืม อ่า
เนี่ยอยู่เลยวางเงินไว้
อืม พี่พี่พี่ทูทางนอกก่อนทูทางนี้ก่อนทางในก่อนเราพิษ จะออกไปนอก
ทูทางในให้มันแล้วก่อน
โดยแมน แล้วเปิดพัดลมไปนะท่ายืดเปิดพัดลมไป
มันคือเปิดพัดลมเปิดด้วยให้มันแห้ง
อืม เปิดให้มันแห้ง จะเปิดเป็นคราบ เออทางนี้อีกครั้งหนึ่งเออ
นี่
เอออย่างนั้นแหละให้มันสายไปสายมา จะแห้งไว ห้าม
เป็นโมคลาบ
ห้ามข้านก็จะบ่มีขี้ฝุ่นบัดนี้ ถูได้น้องเนยเป็นผู้ถู เมื่อยบ่ให้เสี่ยวเปลี่ยนบ่
บ่เมื่อย
มันบ่เมื่อยว่ะ ช่วยกัน เอาเข้าไปลึกๆเนี่ยทั้งทั้งตู้เออ นอนนอนนอนใหม่นะลงเออจังซั่นล่ะ ข้างนี้เด้เออนอนลงเออมันจังบ่พึ่ง จังบ่คุ้งกัน พอดาวสิ่งรถ เออเข้าไปทุกซอกทุกมุม
ถือบักฮานคานเข้าไปบ่
อืม แม่น โอ้ได้ยอดอยู่ได้นี่พี่น้องเอ้ย เขาก็เก่งอยู่
แบบบ่ต้องคานเลย
อืม
ยืน
เริ่มเก่งแล้ว พี่ทั้งพี่น้อย ปกติเขาก็ทูเองบ่บ่ค่อยได้ให้เขามาทูนำดอกพี่น้องพอดีมื้อนี้เห็นเด็กๆว่างก็เลยให้มาซอย บังดูผู้ห่างบังดูผู้ สวัสดีครับ <laughs> งานยังหัวควันเอื่อยสวัสดีครับ
ดีเด้อ
<laughs> นี่อย่าค้านนะนี่ อ่ะเอื่อยเป็นผู้ทูบังดูผู้ เมื่อยแล้วเริ่มเมื่อยแล้วให้เชียวทูดิ นี่บ่ให้ซ้ำบัด พี่ทูมันยาวเลยนี่ อืม
มีแต่หอยตีนคืนนี่
ทูทูถอยหลังหยังวะ มันมีมีแต่ทูไปหนา
มันผู้ชายแล้วนั่นนี่
ถอยหลังย่างถอย
นี่ นะอืมนี่นี่ทูจังสิ
ถูบ้านนั่นนะ
มามานี่ทูให้เบิ่งนี่
ก็ก็ลูกพี่ก็อยากลง ถูถอยหลังนี่จากก่อนนี่ก็ย่าง ถูทับห้อยเท้าเจ้าของ อันนี้จะถูไปหน้ามันก็มีแต่ห้อยเท้าแหล้ว
อืม ทูถอยหลัง
ถอยไปถอยไปถอยไปแล้วก็ออกไปเลย
อืม
ลูกพี่ได้แล้วลูกพี่จะลงบ่เนี่ยเอ้า
อุ้มน้องดูหน่อย
จู
นี่ค่ะทูทูนั่นนี่แหละจ้ะ
อืม
อืม
ถูบ้านโอ้โหเงาเลยบัดนี้เหลือแมบๆเลย
ห่วยเนยแต่ค่อยล้างปิ้งเลย
มีแต่ห้อยเท้าเพิ่นบัดนี้ย่างเลาะอยู่บัดนี้เอ้า
เออเป็นยังเลย อ่ะเนยเอาทู่บัดนี้ นี่ไม่นานทู่ก็หอดผีแหละแล้วก็ทู่ออกไปเลยบัดนี้
อันนี้ว่า
อืม
อันนี้ว่า
เออใช่แหละ
อยากไปว่า
ถูช่วยกันเห็นบ่เอ้ยถือ เอ้ยเด้เอ้ยเด้ นั่นแหละ
แห้งเลยว่านักซ่ามาพูดกัน มันแห้งแล้วบ่ อืม ดูไปเลยสะอาดจิ้มเลย ปิ๊งปิ๊งเลย เมื่อยแบบเปลี่ยนกันกับนัชชาบ่เมื่อยบ่
เอาไง
ลายน้ำไหลพี่น้องเอ้ยกระเบื้อง ลายน้ำไหล
จริงจริงไหม
โอ้โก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 
ล้างต่างตีนหลดนั่นไอโอนะ
อากาศจะบ่มีขี้เมฆพี่น้องเอ้ย บ่มีขี้เมฆจักก้อนเลยบ่นี่ แป้นคักแป้นแน่บ่มีขี้เมฆจักก้อนแบบบ่มีหยังเลยนะ เห็นเทิงฟ้าแบบชัดเจนเลยเห็นบ่ โอ้เทิงฟ้าแบบ เอิ้นว่าสีฟ้าเนาะประมาณนี้แหละสีฟ้า สีเฮือนเอาสีทะเล สีบ้านสีทะเลแนมไกลๆมันก็หุงมันจัดอยู่นะ ตะเวนมันเอียงแฮงบ่ดูพี่น้อง ห่มจนฮอดพู คมเอียงแฮงตะเวนนะมันสิเฮ็ดให้หนาวเด้อบัดนี้ อากาศหนาวสิมาเยือนแล้วบัดนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีเริ่มอากาศหนาวมาเยือนแล้ว ไหลงัวงัวออกเคาะก็ไหลขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยไหลไปไหลมาอยู่
ถูบ้านเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่งมาชมพอกันคลิปหน้าค่ะ สบายดี บายดีบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย